สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมาริสาสูนโสค่ะ ไอ ดี สองศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชตะลาโพนะครับ ไอ ดี สองศูนย์สองสามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาปานสูงเนินนะคะ ไอ ดี สองศูนย์สองสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิติพรอินทนามนะคะ ไอ ดี สองศูนย์หนึ่งหก ค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะมาจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ สื่อการสอนชิ้นนี้นะคะ เป็นสื่อการสอนอในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะทำเป็นกล่องความรู้ค่ะ โดยจุดประสงค์นะคะหนึ่งนะคะ ด้านความรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้โครงสร้างและหน้าที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารค่ะ ส่วนด้านทักษะนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ มีทักษะในการทดลองเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารค่ะ ส่วนด้านเจตคตินะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นกิจกรรมการ แปะอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมา สุ่มเลขที่กันก่อนนะคะ เพื่อจะได้หาตัวแทนนักเรียนนะคะ ขึ้นมาทำกิจกรรมนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการไปสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอเว็บไซต์แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไป จะขึ้นหน้านี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการสุ่ม เลขที่ได้เลยนะคะ อ่า ได้เลขที่หกนะคะ ขอเชิญนักเรียนเลขที่หกนะคะ ออกมาเป็นตัวแทนนะคะ ค่ะ ในการสุ่มเมื่อกี้นะคะ เราได้นักเรียนเลขที่หกนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ดิฉันจะเป็นคนทำกิจกรรมให้ดูก่อนนะคะ ในโจทย์ของเรานะคะก็คือ เราจะให้นักเรียนนะคะนำอวัยวะนะคะ มาติดบนร่างกายของมนุษย์นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ อวัยวะของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นภาพอวัยวะของเรานะคะ เริ่มที่ปากเลยนะคะ คอหอยและหลอดอาหารค่ะ ตับนะคะ กระเพาะค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้ใหญ่แล้วก็รูทวารหนักนะคะ ค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะทำให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ อวัยวะนะคะ ที่ทำงานในระบบย่อยอาหารค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม การจำลองระบบทางเดินอาหารนะคะ โดยเราจะให้น้ำนะคะจำลองเป็นอาหารนะคะ และก็กลวยนะคะเปรียบเสมือนปากนะคะ เมื่อเรานำอาหารนะคะ เมื่อเรานำอาหารเข้าไปที่ปากนะคะ อาหารนะคะก็จะผ่านมาสู่ที่ หลอดอาหารนะคะ แล้วก็จะลงมาที่ กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็จะทำหน้าที่ย่อยนะคะ แล้วก็มาที่ลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ออกทางทวารหนักค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะครับ เราจะนำบัตรคำของหน้าที่ของในระบบย่อยอาหารนะครับ มาแปะให้ถูกต้องนะครับ บัตรคำแรกนะครับ บัตรคำแรกจะเป็นปากนะครับ ก็คือปากตรงนี้นะครับข้างในจะมีฟันนะครับ ช่วยบดเคี้ยวอาหารนะครับ แล้วก็ที่สองนะที่เป็นหลอดอาหารนะครับ ที่ต่อจาก ปากนะครับ ก็ ช่วยเป็นทางผ่านของอาหารครับ แล้วก็ตับนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นมีประโยชน์ก็คือสร้างน้ำดีไปเก็บไว้ถุงน้ำดีนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นกระเพาะอาหารนะครับ ตัวนี้จะเป็นอวัยวะในการย่อยอาหารนะครับ แล้วก็ตับอ่อนนะครับ จะเป็นตัวที่สร้างเอนไซม์นะครับไปช่วยย่อยอาหารนะครับ หลังจากอาหารย่อยในกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะลงมาที่ลำไส้เล็กนะครับ จะมีหน้าที่ดูดซึมอาหารนะครับ แล้วก็ไปที่ลำไส้ใหญ่นะครับ และสุดท้ายก็อยู่ที่ทวารหนักนะครับ จะเป็นตัวที่ขับถ่าย กากอาหารออกมาครับ หรือเรียกว่าอุจจาระครับ การใช้สื่อของพวกเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ